สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว cleansing balm แบรนด์ยูเฟ่นะคะ ก็คือแบรนด์ที่เราใช้ประจำนั่นเอง เราอยากมาป้ายยาให้ทุกคนนะคะ กล่องน้องก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ เราจะทำการแกะก่อนนะคะ เพราะเรายังไม่ได้แกะ เราอยากให้ทุกคนเห็นจริงๆนะคะ ว่าน้องเป็นหน้าตายังไง พอแกะออกมาแล้วนะคะ ในกล่องนะคะ อุ๊ย แกะยากนิดนึง รอแป๊บนะคะ นี่ในกล่องนะคะ ก็จะเป็นสีดำห่อหุ้มกล่องน้องไว้นะคะ ป้องกันการกระแทกนะคะ แล้วในกล่องของน้องเนี่ย ก็จะมีแม่เหล็กด้านในเนาะ ไว้ยึดกับด้ามเพื่อใช้งานง่ายขึ้น นี่นะคะ ก็จะมีแผ่นสีขาวๆ แต่ว่าวันนี้นะคะ เราจะไม่ใช้กล่องนี้นะคะ เราจะใช้อีกกล่องหนึ่งนั่นเอง เพราะว่าเรามีสองกล่องนั่นเองค่ะ มาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเก็บผมกันก่อนนะคะ เพื่อว่าที่จะได้ล้างหน้าง่ายขึ้น ฟึบ อันนี้ก็ยังเห่ออยู่นะคะ เห่อกล่อง นี่ค่ะ เราจะตักมาแค่นิดเดียวนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้แต่งหน้าอะไรเยอะนะคะ เราก็จะใช้แค่นิดเดียว เพราะว่าน้องสะอาดมาก เนื้อน้องก็จะนุ่มนะคะ แล้วก็จะใช้งานง่าย อันดับแรกเราต้องวอร์มก่อนนะคะ เพื่อลดการอุดตัน แต่ว่าน้องนุ่มจริงๆนะคะ แถมในตัวของ cleansing เนี่ยก็จะมีสารสกัดเยอะมาก แถมถ้าใช้นานๆนะคะ ก็จะทำให้หน้าสว่างขึ้นเองค่ะ เพราะว่าน้องใส่สารบำรุง เราสามารถล้างแล้วก็ไม่ต้องถูสบู่เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าน้องสะอาดมากนะคะ นี่นะคะ ถูๆไปค่ะ พอถูเสร็จนะคะ เราก็จะเอาน้ำใส่เนื้อน้องนิดนึงนะคะ นี่ เห็นไหมคะทุกคน เนื้อของน้องนะคะ ก็จะแตกเป็นน้ำนมนะคะ เนื้อขาวๆ นุ่มมากเลยนะคะ แบบกลิ่นก็ไม่ได้แรง ไม่ได้มีกลิ่นอะไรนะคะ เราก็จะล้างไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ ล้างล้างล้าง นี่สะอาดแล้วเนี่ย สะอาดแล้ว สะอาดแล้ว นี่สะอาดแล้ว โชว์อยู่นั่นแหละ สะอาดแล้ว โอเคนะคะ นี่พอล้างเสร็จเราก็จะเช็ดหน้าด้วยทิชชู่นะคะ เช็ดเช็ดเช็ด นี่นะคะ พอล้างเสร็จแล้วก็จะรู้สึกว่าหน้าสว่างแล้วก็นุ่มขึ้นมากนะคะ แบบนุ่มมากจริงๆค่ะ นี่นะคะทุกคน เราอยากให้ทุกคนไปลองนะคะ นี่เลิศมาก สะอาดสุดๆอะ ยังเห่อกับแม่เหล็กอยู่นะคะตอนนี้ เพราะว่ามันเลิศจริงๆนะคะ แล้วอยากให้ทุกคนไปตามกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องมีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ 2 จาก 300 บาท ลดเหลือ 250 บาทนั่นเองค่ะ ถูกมากๆ แล้วก็ดีมากๆ พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อีบ้าเอ้ย